ไปพี่น้อง ไปเบิ่งบักหอย ไปเบิ่งบักหอย หอยจูบ หอยจูบ หอยจูบเด้อพี่น้อง หอยจูบนะคะ หอยจูบ ไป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  โอ้ย ต้นไม้ก็หัก ต้นไม้ก็หัก ไปพี่น้องไป ไปเบิ่ง ไปเบิ่ง ไปดู ไปดู พี่น้อง หอยจูบ หอยจูบ ไปเบิ่งบักม่วงค่ะ หล่น มะม่วงก็หล่นค่ะ โอ้ อันนี้ก็หล่น เนาะ เบิ่งบักหอยจูบ เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ เก็บบักหอยจูบเด้อพี่น้อง เก็บหอย เก็บหอย จูบ เอาหอยไปแกงเด้อพี่น้อง หน่วยน้อยๆ เราเอาลงปล่อย หน่วยน้อยๆ เอาลงไปปล่อยเด้อพี่น้อง เอาลงไปปล่อย ปล่อย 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 เอาบ่ได้ เปื่อย เปื่อย มันหยิบขึ้นเป็นก้านบ่ได้ นะ เห็นบ่เห็นบ่ เอาแล้วพี่น้องเอ้ย หอยไปแกง เมนูมื้อแลงเด้อพี่น้องเมนูมื้อแลง เมนูมื้อแลง แกงหอยแกงหอย พี่น้อง หน่วยน้อยๆเราปล่อย น้อยๆเอาปล่อย อันนี้เราเอาไปกินเนาะ อันนี้มันเพิ่งลงมาทันได้เกาะพี่น้อง มันเพิ่งลง ทันได้เกาะเลย ไป ไปเบิ่งทางพุ่นอีกแล้ว ไป เห็ดพันธุ์มีหน่วยบ่ พุทรามีหน่วยไหมคะ อืม นี่ พี่น้อง พุทรากำลังดอกออกดก ออกลูกดกกำลังดอก กำลังดอกนะคะ พุทราพุทรา เด้อเด้อเด้อ ดอกบ่ มีหน่วยบ่ เกาะ เกาะนะคะเกาะนะคะ โอ้ ลงอีกลงอีก ลูกใหญ่ๆ มีน้อยๆเอาลงน้ำได้พี่น้อง มีใหญ่ๆเอามาแกง เก็บตรงแล้วเอามาแกง น้ำลงน้ำ ใส่ใส่ ไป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  โอ้ย พี่น้อง พอแกงแล้วพี่น้อง ไม่เอาเยอะ ได้ถ้วยหนึ่งพี่น้องเลยแค่นี้ก็พอแกงแล้ว พอแกงแล้ว ใส่น้ำลำไยจักหน่อยพี่น้อง ใส่น้ำลำไยสักหน่อย มาแล้วก็ไปมาแล้วก็ไป